ประวัติความเป็นมา ละครชาตรีเกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาราชสำนักอยุธยานำลงไปสอนละครชาตรีที่ภาคใต้ ละครชาตรีได้เป็นที่นิยมแพร่หลายทางภาคใต้ เรื่องที่นิยมแสดงคือเรื่อง พระสุธนและนางโนรา จึงเรียกละครสองประเภทนี้ว่า โนราชาตรี พ.ศ. 2312 เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จยกทัพไปปราบพระเจ้านครศรีธรรมราช จะพาและพาขึ้นมากรุงธนบุรี รูปแบบการแสดง การรำแบบละครชาตรีเป็นการรำทำบทอย่างละครนอก แต่อาจเรียกว่า รำเป็นที ไม่ใช่รำเป็นท่า สถานที่การแสดง ปัจจุบันมีละครชาตรีแก้บนแสดงอยู่บนตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่น ศาลหลักเมือง และศาลพระพรหมเอราวัณ กรุงเทพ วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดเพชรบุรี และตามวัดสำคัญในจังหวัดทางภาคกลาง ผู้แสดง ผู้แสดงละครชาตรีส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง เพราะต้องแสดงเป็นตัวเอก ผู้ชายแสดงเป็นตัวตลก วงดนตรีที่ใช้แสดง การแสดงละครชาตรีต้องใช้ดนตรีประกอบการแสดงเรียกว่า ปี่พาทย์ชาตรี ลักษณะการแต่งกาย การแต่งกายของละครชาตรีแต่โบราณไม่สวมเสื้อ เพราะผู้ชายแสดงตัวยืนเครื่อง เรื่องที่นำมาแสดง เรื่องที่นิยมเล่นละครชาตรีมีหลายเรื่อง เช่น เรื่องนางมโนราห์ พระรถเมลี ลักษณวงศ์ โคบุตร ดาราวงศ์ พระอภัยมณี สรุป การแสดงละครชาตรีได้รับธรรมเนียมมาจากละครนอกและโนรา จึงมีวิธีแสดงและแบบแผนการแสดงทั้งการร้อง การรำ การเจรจาที่น่าสนใจ คำถาม ละครชาตรีเกิดขึ้นเมื่อสมัยใด เฉลย สมัยกรุงศรีอยุธยา